องค์อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลผู้สูงส่ง องค์ยัสมันโสภณผ่องใส องค์ศรีสัตนาคมหามีเดโชพญาศรีสุทโธเกียรติระบือก้องไกล องค์เพชรภัทราชสิริโฉมโสภิน องค์พญามุจรินทวินธรรมนำพไทย องค์ดำแสนสิริจันทราพระบุญญาโยยิ่ง องค์ผู้ชงประเสริฐสิ่งมิ่งแม่นจอมใจ องค์คันตสีเทวาฤทธาคณาลำเก่าพระองค์ทรงธรรมเลิศล้ำวิสุทธิ์ใส ปราชญ์วิชาชัยชาญทรงญาณบารมีสถิตทั่วโลกี เอกองค์ผู้ทรงชัย ผู้ห่วงศัตรูหมู่มารมอดมวยสิ้นไป อุปาทวันตรายใดบ่ได้ย้าน สาดแสงบารมีทวีไพศาล องค์พญาราชัน น้อมกราบกรานวันทา
สาธุ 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 ลมพัด เอ้ย น้ำไหล น้ำออกในง่าไม้ โอ้ย น้ำออกในง่าไม้ โอ้โห มันเลยเย็นนี่ ไอน้ำ ไอน้ำเย็นจ่อยๆ โอ้ น้ำตก ธรรมชาติ สวยงาม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โอ้ ไอน้ำออก ห่วย ออกได้บ่ทาง
จักแล้ว ไอ้เพื่อนแนวทางไหนได้พี่หรอก
ได้บ่ โอ้ย ขี้ตมนี่ ถอย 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 ไปพุ่น ไปได้อยู่บ่
ไปได้ ไปได้ บ่ตมนี่หยาอยู่ แห้งแล้ว
มีหม่องนั่งเล่นอยู่ หม่องนั่งครบ นันทนานี่เด้ สวนนันทนา